สวัสดีค่ะ เจนนี่เล่าเรื่องหลังบ้านวันไลฟ์กับแม่ตั๊กกรรชัยลั่นเฮ้ยแบบนี้ก็มี อีกหนึ่งดาราคนดังที่เคยไลฟ์สดกับแม่ตั๊กป๋าเบียร์คือเจนนี่รัชนก ซึ่งเมื่อเธอได้ทราบข่าวก็ออกมาแสดงความบริสุทธิ์ใจทั้งหมด จนกระทั่งล่าสุดวันที่ สามสิบ กันยายน หกเจ็ด เจนนี่พร้อมสามียิวฉัตรมงคลเป็นแขกรับเชิญรายการโหนกระแส โดยมีบางช่วงบางตอนสาวเจนนี่เปิดใจเล่าหมดเปลือก เรื่องหลังบ้านวันที่ไลฟ์กับแม่ตั๊ก ย้อนไปเป็นคลิปเหตุการณ์วันครบรอบแต่งงานปีที่แล้วโดยเธอเล่าว่าจริงๆพี่เขาจ้างเราไปไลฟ์อยู่แล้ว แต่ครั้งนั้น เขาอยากได้สามีเราไปด้วย เพราะครบรอบแต่งงาน เวลาขายก็ขายโปรโมชั่นครบรอบแต่งงาน พี่เขาได้มีการมอบของขวัญให้เราในไลฟ์สด ซึ่งตอนนั้นเซอร์ไพรส์จริงๆ ไม่ทราบจริงๆว่าคืออะไร พอเปิดออกมาก็เห็นเป็นเงิน ก็เลยไม่มีการดึงออกมา น่าจะประมาณ สามแสน บาท แต่ไม่ได้ดึงออกเพราะเอะใจไม่อยากให้มีดราม่าหลังจากนั้น เพราะรู้ว่าน่าจะเป็นของขวัญที่โดนหักค่าตัวแน่นอน เลยไม่มีการดึงออกมาโชว์ว่าพี่เขาให้อะไรเรา พอไลฟ์สดกลับมาบ้านเราไม่ได้มีการทวงไป แต่สุดท้ายข้อสรุปตรงนั้นคือค่าจ้าง ทั้งนี้หนุ่มยิวถึงก็บอกว่าแอบหน้าชานิดนึง งานนี้ทำเอาหนุ่มกรรชัยลั่นเฮ้ย และพ่อหนุ่มกุมขมับบอกว่าแบบนี้ก็มีด้วยเหรอเนี่ย ขอขอบคุณที่นี่ ดอท คอม ค่ะ